สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมหม้อแกงเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่พิมพ์อลูมิเนียมสำเร็จรูปแบบนี้ สูตรทำขายกำไรดีค่ะ หอมหวานมันอร่อยเนื้อมะพร้าวอ่อนเน้นๆ เผือกเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อม วิธีแต่งหน้า ให้สวยงามน่าทานน่าซื้อแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเจียวหอมไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะ เปิดเตาใส่น้ำมันลงไป พอร้อนได้ที่ นำหอมแดงซอย ใส่ลงไปค่ะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกเราจะเจียวด้วยไฟกลางก่อนได้ พอหอมเริ่มเหลือง เดี๋ยวเราค่อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนค่ะ พอหอมเจียวของเรา สุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการก็ปิดเตานะคะ ตักขึ้นใส่กระชอนพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ เอาเหลืองอ่อนๆพอค่ะ ความร้อนยังอยู่ เดี๋ยวหอมสีจะเข้มขึ้นเองค่ะ ถ้าเกิดเราเจียวสีเหลืองเข้มเกิน เดี๋ยวจะไหม้จะขมได้นะคะ เกลี่ยออกให้สะเด็ดน้ำมันดีค่ะ หอมของเราจะได้กรอบอร่อย นี่ พักไว้ก่อนนะคะ เผือกหอมปอกเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อย เราจะเอาไว้ผสมตัวเนื้อขนมนะคะ และอีกส่วนหนึ่งแพรวหั่นเป็นเต๋าแบบนี้ค่ะ เล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบนะคะ จะเอาไว้แต่งหน้าตัวขนมของเราค่ะ นึ่งต่อประมาณ 15-20 นาทีให้เผือกของเราสุกนุ่มดีค่ะ เผือกของเราก็นึ่งครบเวลา 15 นาทีแล้วค่ะ นี่เปิดฝาดูค่ะ เผือกของเราก็สุกนุ่มได้ที่แล้วค่ะ ส่วนเตาก็พักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ให้เย็นให้เซ็ตตัว ส่วนตัวนี้ตัวชิ้นใหญ่ๆนะคะ ใครจะใช้วิธีการปั่นกับกะทิก็นำไปพักให้เย็นสักหน่อยค่อยนำไปปั่นนะคะ แต่ถ้าเกิดใคร จะใช้การบดการบี้เอาก็นำไปบดตอนที่ยังร้อนๆจะได้ละเอียดง่ายละเอียดไวค่ะ จากนั้นใช้ส้อมแข็งๆหน่อยค่ะ บด บี้ไปตอนที่เผือกยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดไวนะคะ ส่วนใครจะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ส่วนตัวแพรวแล้ว แพรวชอบแบบไม่ละเอียดมากนะคะ ส่วนผสมในการทำขนมหม้อแกงเผือกมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีเผือกนึ่งที่เราบดไว้ค่ะ เผือกหั่นเตานึ่งสุกแล้ว มะพร้าวอ่อนใส่ตัว เนื้อขนม มะพร้าวอ่อนแต่งหน้า หอมเจียวที่เราเจียวไว้ หอมๆกรอบๆเหลืองๆค่ะ แล้วก็น้ำมันหอมเจียว กะทิ เกลือป่น ไข่เป็ดล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งค่ะ ใครไม่ทานไข่เป็ดใช้ไข่ไก่แทนได้นะคะ แต่ส่วนมากขนมไทยจะนิยมใช้ไข่เป็ดจะมีความหอมมันอร่อยมากกว่าค่ะ เลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีใบเตยค่ะ ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้แห้ง เราจะใช้ขยำตัวไข่ของเรานะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ช่วยดับคาวของกลิ่นไข่ได้ดีเลยค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมค่ะ ตอกไข่เป็ดใส่ลงไปนะคะ นี่ไข่เป็ดจะมีไข่แดง สี เหลืองส้มแบบนี้จะให้ความหอมมันอร่อยมากกว่าไข่ไก่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทานไข่เป็ดใครไม่ชอบ เปลี่ยนเป็นไข่ไก่ได้ค่ะ พอเราตอกไข่ใส่ชามเสร็จเรียบร้อย จากนั้นให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็กะทิค่ะ จากนั้นใบเตย ขยี้ขยี้หน่อยความหอมจะได้ออกมานะคะ แล้วก็ใช้ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเราขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้บีบใบเตยขึ้นค่ะ แล้วก็เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ นำส่วนที่เราขยำไว้เมื่อกี้มากรองนะคะ เผื่อเศษส่วนเกิน ที่เราไม่เอาค่ะ เผื่อเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายนะคะ ใครจะไม่กรองก็ได้ แต่กรองจะดีกว่าค่ะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้นำเผือกที่เราบดไว้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอมเจียวค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ขยำให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าเกิดเราบดเผือกไม่ละเอียดมาก ก็ยังจะมีเนื้อเผือกเป็นชิ้นๆแบบนี้ เวลาทานขนมเคี้ยวโดนเนื้อเผือกนี่จะเพิ่ม texture เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยนะคะ นี่ก็จะได้เนื้อมะพร้าวอ่อน เนื้อเผือกเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใครจะนำไปกวนให้มีความข้นขึ้นสักหน่อย ค่อยนำไปตักหยอดใส่พิมพ์ก็ได้ หรือใครจะนำไปตักหยอดใส่พิมพ์ แล้วก็นำไปอบเลยก็ยังได้นะคะ ต่อไปเราจะใช้กระทะหอมเจียวนะคะ เทน้ำมันออกค่ะ ยังจะเหลือน้ำมันหอมเจียวติดกระทะหน่อยๆ เพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เปิดเตาแล้วก็เทที่เราผสมไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปนะคะ จากนั้น ให้เรากวนต่อด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คนตลอดคนเรื่อยๆ คนให้ถึงก้นกระทะนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ก้นกระทะได้ค่ะ กวนต่อให้มีความข้นขึ้นค่ะ แต่ไม่ต้องแห้งนะคะ ให้พอมีความข้นขึ้นพอค่ะ การที่เรานำขนมมากวนให้มีความข้นก่อน จะช่วยย่นระยะเวลาในการอบของเราไปอีกนะคะ แล้วเป็นเคล็ดลับทำให้ขนมของเราหน้าเต็มดีไม่มียุบค่ะ เวลาทำขายก็น่าซื้อน่าทานนะคะ กวนต่อไปให้ข้นดีเลยค่ะ พอขนมของเราข้นดีแล้ว เอาข้นประมาณนี้พอนะคะ จากนั้นปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็นำไปตักหยอดใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปก็เตรียมฟอยล์อลูมิเนียมนะคะสำเร็จรูปค่ะ ขนาด4618ค่ะ ใครจะใช้ขนาดเล็กใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะคะ นำขนมของเรามาตักหยอดใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ ให้เต็มพิมพ์ดีเลยนะคะ ตักให้ได้ทั้งเผือกทั้งมะพร้าวอ่อน พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นใช้ช้อนเกลี่ยหน้าให้เรียบให้เนียนสวยเสมอกันค่ะ หรือใครจะใช้วิธีนี่ค่ะ ยกแล้วก็กระแทกกระแทกหน่อย ก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นเราจะแต่งหน้าด้วยเผือก ที่เรานึ่งไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนแต่งหน้าข้างบนอีกทีนึงค่ะ ใครจะแต่งแบบไหน ก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเราตักหยอดแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เราไปวอร์มเตาอบให้ร้อนดีก่อนค่ะ เปิดไฟ 180-200 องศาแล้วแต่ความร้อนของเตาของแต่ละบ้านด้วยค่ะ เปิดไฟบนล่างปิดพัดลมค่ะ วอร์มเตาให้ร้อนดีก่อน 10 นาที พอร้อนดีเราค่อยยกนำไปอบให้สุกให้เหลืองให้หอมให้ได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ พอเราวอร์มเตาอบครบเวลา 10 นาที เตาอบของเราร้อนดีแล้วค่ะ ให้เรานำขนมที่เราตักหยอดไว้นำมาเรียงใส่ถาดนะคะ ปิดฝาค่ะ อบต่อประมาณ 30-40 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกเหลืองได้ที่ตามที่ต้องการ ส่วนใครจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนขนมของเราสุกดีเลยค่ะ พอเราอบขนมหม้อแกงเผือกของเราสุกเหลืองหอมได้ที่ตามที่ต้องการแล้วนะคะ นี่แพรอบด้วยไฟ 200 มาประมาณ 50 นาทีค่ะ สุกดีแล้วนะคะ นี่สุกเหลืองดีแล้วค่ะ ส่วนใครจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ นี่ฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าแพรใช้กะทิคั้นสดนะคะ จะมีความมันฉ่ำแล้วก็เงาสวยค่ะ พอสุกเหลืองได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็ปิดเตา พักไว้ให้เย็นสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราค่อยมาตักดูเนื้อขนมของเรากันนะคะ พอเราอบขนมของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำมันหอมเจียวค่ะ ทาไปให้ทั่ว หน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้ง แล้วก็จะมีความฉ่ำ ความเงา ความหอมของหอมเจียว เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครไม่อยากทา ไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ แต่ทาก็จะเพิ่มความหอมความฉ่ำอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็โรยหอมเจียวของเราไปค่ะ มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายได้เลยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนเน้นๆ เผือกเน้นๆ หอมหวานมันอร่อย เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ สวยงามน่าทานน่าซื้อแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อขนมหม้อแกงของเรากันนะคะ นี่ช่ำๆแบบนี้เลยค่ะ หอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ฉ่ำดีไม่แห้งค่ะ